แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด
สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะเราจะข้ามการเรียนในเล่มอ่านออกเขียนได้เล่มสามนะคะแต่ว่าครูปอยจะมาสอนเสริมในมาตราตัวสะกดนะคะมาตราตัวสะกดเนี่ยถ้าเด็กๆเรียนบางตำราเนี่ยจะบอกว่ามีเก้า เก้าแม่บางตำราบอกว่ามีแปดมาตรานะคะแต่ครูปอยจะขอยึดที่ง่ายที่สุดก็คือถ้า เราเราแยกเป็นสอง สองกลุ่มก่อนเนาะถ้ามีตัวสะกดอ่าตัวสะกดคืออะไรตัวสะกดคืออ่ามันจะอยู่หลังคำหรือพยางค์ก็คือถ้าถ้าเรียกก็คือพยัญชนะท้าย ใช่ไหมคะที่ปอยปอยเคยสอนก็คือพยัญชนะท้ายหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งง่ายๆว่าตัวสะกดนะคะถ้าคำใดที่มีตัวสะกด นะคะจะจัดให้อยู่ในแปดมาตรานะคะในแปดมาตรา ดังดังนี้นะคะเดี๋ยวครูปอยขอหมุนกล้องนะคะ อ่าถ้ามีตัวสะกดเลยอันด้านบนไม่เอานะถ้ามีตัวสะกดเลยจะอยู่ในแปดมาตรานี้ อ่า มาตราที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือแม่กง อ่า แม่กงคือสะกดด้วยตัว งองู นะคะเอาตรงมาตราก่อนในชั้นป หนึ่งนะคะอ่าแม่กงก็จะมีตัวสะกดตรงมาตราก็คืององูตัวเดียว นะคะ มาตราที่สอง แม่กลมแม่กลมก็คือสะกดด้วยตัว มอม้านะคะก็มีตรงมาตรา ก็คือมอม้าตัวเดียวเช่นกันนะคะ อ่าต่อไป มาตราที่สาม แม่เกยแม่เกย ก็เกยเกยยอเกยนะลูกแม่เกยก็คือสะกดด้วยยอยักษ์ มีตรงมาตราตัวเดียวเช่นกัน นะคะ อ่า มาตราตัวสะกดมาตราที่สี่ก็คือแม่เกลกอเออเกอเกอวอเกลแม่เกลนะคะสะกดด้วยตัววอแหวน มีตรงมาตราคือวอแหวนตัวเดียวนะคะทั้งสี่มาตราตรงนี้มีตัวสะกดตรงมาตราตัวเดียว ตัวไม่ตรงมาตราเดี๋ยวเด็กๆฟังไปก่อนอาจจะงงบ้าง <laughs> อ่าตัวไม่ตรงมาตราไม่มีนะคะอ่า สี่มาตรานี้ตรงมาตรา ส่วน มาตราที่ห้า แม่กกแม่กกเนี่ย นะคะมีตรงมาตราก็คือกอไก่ นะ แล้วที่ไม่ตรงมาตราอีกยังมีขอไข่คอควายคอคนคอละคังยังมีไม่ตรงมาตราเยอะนะคะอันนี้เรียนรู้ไปก่อนเนาะ มาตราที่หกแม่กบแม่กบก็สะกดด้วยตัวบอใบไม้นะคะลูกถ้าตรงมาตรามีตัวบอใบไม้ ถ้าไม่ตรงมาตรามีอีกหลายตัวก็คือปอปลาพอพานอันนี้คือตัวไม่ตรงมาตราแต่ออกเสียงเหมือนเหมือนบอใบไม้เลยปอปลาพอพานฟอฟันพอสำเภานะคะ มาตราที่เจ็ด แม่กล สะกดตรงมาตราก็คือนอหนูแต่มีตัวไม่ตรงมาตราที่ออกเสียงเหมือนนอหนูอีกนะคะยังมียอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงแล้วก็รอจุฬานะคะอีกหลายตัวเลย อ่าต่อไปมาตราตัวสุดท้ายมาตราที่แปดนะคะแม่กดแม่กดจะสะกดด้วยถ้าตรงมาตราจริงๆมีดอเด็ก อ่าและ มีตัวไม่ตรงมาตรานะคะเยอะมาก จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอเชอดอชดาตอปตักทอฐานทอนางมุนโท ทอผู้เท่าดอเด็กอ่าขอโทษตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงพวกสอทั้งหลายสอสลาสอฤาษีสอเสือนะคะแต่ครูปอยให้จำแบบตรงมาตราก่อนนะอ่าอันนี้มันเยอะมากสำหรับเด็กๆและทีนี้ตัวที่ไม่ตรงมาตราล่ะถ้าเด็กๆสงสัยตัวตัวที่ไม่ตรงมาตราเราจะจัดอยู่ในแม่กอกานะคะอันนี้เฉพาะเลย เออไม่ใช่ตัวไม่ตรงมาตราขอโทษ ตัวที่ไม่มีตัวสะกดนะคะคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด ที่อาจถ้าจะยกตัวอย่างก็คืออยู่ในเล่มที่หนึ่งหมดเลยในอ่านออกเขียนได้เล่มที่หนึ่งไม่มีตัวสะกดเลย เราจะจัดอยู่ในแม่กอกานะคะ นะ ไม่มีตัวสะกดเด็กๆยังไม่ต้องจดตามนะคะเดี๋ยวดูครูปอยไปก่อนเดี๋ยวครูปอยจะส่งหน้านี้ไปให้เด็กๆได้ได้จดกันนะคะ ไม่มีตัวสะกดหรือไม่มีพยัญชนะท้ายนะคะ อ่า เช่นตัวไหนบ้างล่ะอ่าเช่นตัวไหนบ้างล่ะ อ่า คำพวกนี้นะคะ อ่าหนูมาดูนะ เอา ที่หนูเคยเคยเรียนมานะคะ อ่า พวก ตัว อ่ะมาดูนี่นะคะ อันนี้อยู่ในรูปของกลุ่มคำนะคะหรืออยู่ในรูปข้อข้อความนะคะ ไม่ได้เรียกว่าประโยคนะคะถ้าประโยคต้องมีบอกประธานก็คือใครทำอะไรที่ไหนอันนี้จะ อยู่ในรูปของข้อความนะปู ขาเกคำว่าปูเห็นไหมลูกคำว่าปูเลยคำเดียวเนี่ยไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นเราถือว่าคำคำนี้อยู่ในมาตราแม่กอกา นะคะขา ขออาขาไม่มีตัวสะกดก็อยู่ในมาตราแม่กอกาคำว่าเก อยู่ในมาตราแม่กอกา ทั้งหมดนี้เลยนะคะอ่า แต่ว่าจะมีตัวที่อ่า มีอยู่สามตัวเอามีอยู่สามตัวนะคะยอยักษ์ วอแหวน แล้วก็ออ่างอ่า เดี๋ยวมาดูตัวยอยักษ์ก่อนนะ เช่น นะคะอย่าไปหลงว่ายอยักษ์เนี่ยอยู่ใน แม่เกยนะคะยอยักษ์อันนี้อ่า ยอยักษ์ที่เด็กๆเห็นเนี่ย เป็นส่วนประกอบหนึ่งของสระเอีย นะคะ มันอยู่ท้ายสุดจริงอ่ะมีมีมีพยัญชนะ ท้ายมีตัวสะกดแต่ยอยักษ์ตัวนี้ดูดีๆว่ามันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของสระเอียไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ กอเอเกียจอเอเจียดอเอเดียตอเอเตียปอบอเอเบียเห็นไหมลูก นะคะ และอ่ามาต่อนะ วอแหวนอ่ามาดูวอแหวน เห็นไหมคะ ที่ครูบอกจะมีพยัญชนะท้ายใช่ไหมนี่ก็มีแต่ วอแหวนตัวนี้เป็นส่วนประกอบหนึ่งของสระอัว นะคะวอแหวนท้ายนี่นะคะอ่า ไม่ใช่ตัวสะกดนะลูกเป็นส่วนประกอบหนึ่งของสระอัว นะคะเด็กๆเห็นเนาะ ไม่ได้อยู่ในมาตราตัวสะกด อ่าไม่ไม่ได้เป็นตัวสะกดของแม่เกิล เราจะจัดให้คำพวกนี้อยู่ใน แม่กอกา นะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง อ่า ออ่าง นะคะ อ่าออ่างเป็นส่วนผสมของสระอนะลูกส่วนผสมของสระอ ไม่ได้ อยู่ในมาตราตัวสะกดแปดแม่นะคะ อ่า จะอยู่ในแม่กอกาเราจะจัดตัวพวกนี้อยู่ในแม่กอกา นะคะเพราะนั้นมีทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสระเอีย ยอยักษ์เนาะอยู่ในสระเอียที่อยู่ในสระเอียนะคะวอแหวนที่อยู่ในสระอัว แล้วก็ออ่าง นะคะ ที่เป็นส่วนผสมของสระอ นะคะพวกนี้ไม่ได้เราจะจัดให้มันอยู่ในแม่กอกาหมดนะคะ อ่า อ่ะเดี๋ยวเด็กๆนะคะมาดูชาร์ตอันนี้อ่าเพื่อจะได้ อ่ามาดูชาร์ตอันนี้ เดี๋ยวครูจะส่งหน้าชาร์ตนี้ไปให้ดูนะคะ อันนี้คือแปดมาตราที่มีตัวสะกดนะคะ แปดมาตราที่มีตัวสะกดหนูดูแม่แม่กงนี้นะคะเห็นไหมลูกมีตรงมาตราก็คืององูตัวเดียวแล้วก็แม่กลมมอม้าตัวเดียวเห็นไหมลูก นะคะเป็นตัวสะกดนะคะแม่เกยมียอยักษ์เป็นตัวสะกด ตัวเดียวเหมือนกันแม่เกล วอแหวนสะกดนะคะส่วน มาตราตัวสะกดที่มีตัวตรงสะกดอ่าสะกดไม่ตรงมาตราต้องพูดงี้ถ้าตรงมาตรามีกอไก่ตัวเดียวถ้าไม่ตรงมาตราและออกเสียงคล้ายกอไก่ก็คือมีมีขอไข่ขอควายขอคุณคอละครังที่ครูบอกแต่เราจะทยอยเรียนไปทีละละอืม คาบหนึ่งก็อาจจะได้สองมาตราหรือหนึ่งมาตรานะคะลูก อ่าเดี๋ยวอันนี้ครูจะให้พิเศษก่อนเนาะขออนุญาตหมุนกล้องนะคะ อ่าเด็กๆไม่ต้องตกใจเนาะเดี๋ยวพอเรา อ่าค่อยๆเรียนไปนะคะณวันนี้เอาแม่กอกาก่อน นะคะเดี๋ยวครูจะนำอ่านแม่แม่กอกา อ่า เดี๋ยวอ่านจัดบัตรคำนะจะเป็นคำสองพยางค์นะคะ ขออนุญาตหมุนกล้องนะคะ อ่าคำสองพยางค์นะลูก มันสะท้อนไฟเนาะ สะท้อนนะ คำนี้นะคะลูก ตออาตาตอโอโตนะตาโตหนูเห็นไหมว่ามีแต่ มีแต่สระอา อ่าพยัญชนะต้นผสมกับสระ แล้วไม่มีตัวสะกดนะคะตาโตเห็นไหมไม่มีตัวสะกดทั้งสอง สองพยางค์เลยสองคำเลยเพราะนั้น จะบอกว่าคำคำนี้เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานะคะต่อไปนะ ปูนาเห็นไหมรู้ว่าไม่มีตัวสะกดเช่นกันอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ อี กาไม่มีตัวสะกดนะเพราะนั้นถ้าจัดอยู่ในมาตราก็คือแม่กอกาเช่นกัน ไฟฟ้า นะคะไม่มีตัวสะกดนะคะแม่กอกา แม่พ่อออ่างตัวนี้ครูบอกแล้วว่าเป็นส่วนผสมของสระอไม่ใช่ตัวสะกดใดๆทั้งนั้นนะคะเพราะนั้นอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ เช้าค่ำอ่าไม่มีตัวสะกดใช้แค่สระเอากับสระอำนะคะมีวรรณยุกต์ก็คือ ไม้โทแล้วก็ไม้เอกตรงนี้นะคะอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ อ่า ย่ำแย่ไม่มีตัวสะกดเช่นกันนะคะอยู่ในมาตราแม่กอกาปู่ย่า อ่า ร่ำไร อ่า หน้ารู้ ท่อ น้ำ กาแฟ ใช้ได้ แก้ไข อะไรเนี่ยอ๋อขอโทษขอโทษแก้ไข้ ในน้ำ เสื้อผ้าออ่างตัวนี้เป็นส่วนผสมของสระเอือ ใช่ไหมลูก เออืออเป็นส่วนผสมของสระเอือ ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะออ่างเพราะนั้นอยู่ในมาตราแม่กอกานะคะ ข้อหาเห็นไหมออ่างตัวนี้เป็นพยัญชนะก็จริงแต่พยัญชนะตัวนี้เป็นส่วนผสมของสระอไม่ใช่ตัวสะกดนะคะเพราะนั้นคำคำนี้อยู่ในมาตราแม่กอกา เข้าถ้ำ หน้าอยู่อนำยอนะคะยอตัวนี้ อ่าไม่ใช่ตัวสะกดนะคะลูก อนำยอนะลูก อ่าอนำยอมีสี่ตัวที่ครูเคยบอกใช่ไหมอย่าอยู่อย่างอยากใช่ไหมลูกอ่า ต่อไปผ้าไหม หอกับมอตัวนี้เป็นหอนำมอนะลูกมอมาตัวนี้ไม่ใช่ตัวสะกดนะลูกอ่าเดี๋ยวครูจะสะกดคำนี้ให้ฟังนะหอมอไอไหม หอมอไอไหมหรือสะกดอีกแบบหนึ่งก็คือหอมอเสียงหมอหมอไอไหมเพราะฉะนั้นหอกับมอตัวนี้เป็นพยัญชนะต้นทั้งสองตัวเหมือนหอนำยออ่า กอกับลอที่ควบกันอีกอ่าเดี๋ยวครูเขียนให้ดูแล้วกันนะคะ อ่าผ้าไหมตัวนี้นะกับ คำที่หนูจะเจอนะคะเดี๋ยวจะแปลกใจว่าเอ๊ะมันมีตัวสะกดไหมอ่าคำว่า คำว่าไกลอ่าไกล อยู่ไกลจังเลยอ่า ไกลคำว่าใกล้ กอลอไอไกล ไกลโท ใกล้ คำว่าไกลห่างไกลมากอ่าคำว่าใกล้ใกล้นิดเดียวเองอ่าลอลิงตัวนี้ไม่ใช่ตัวสะกดนะลูกเป็นคำที่มา มาควบนะลูกอ่า อ่า ตัวควบกล้ำนะลูกกับคำว่าไหนเห็นไหม หอนอไอ ไหน นอหนูก็ไม่ใช่ตัวสะกดนะลูกอ่าหอนำนอนะคะ เป็นพยัญชนะต้นทั้งสองตัวเลย คำว่าไหม คำว่าใหม่ อ่า อันนี้ใหม่ปีใหม่นะคะอ่า คำว่าไหมเมื่อกี้ใช่ไหมผ้าไหม หอมอไอไหม นะคะ เพราะนั้นหอกับมอตัวนี้เป็นพยัญชนะต้นทั้งสองตัวนะคะ นะคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะอยู่ในมาตราแม่กอกาหมดเลย นะคะ ขออนุญาตกลับกล้อง เพราะนั้นวันนี้นะลูกเดี๋ยวคุณครูจะ ส่งคำไปให้หนูได้อ่านกัน นะคะตัวที่อยู่ใน มาตราแม่กอกา คำง่ายๆเลยเพราะไม่มีตัวสะกดแล้วก็ที่ครูจะยกตัวอย่างไปเนี่ย ก็คือ ไม่มีวรรณยุกต์อีกนะคะไม่มีวรรณยุกต์เช่นกัน เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันก่อนละกันนะคะเราจะได้จะได้เอาไปฝึกเล่มนี้เด็กๆไม่มีนะคะแต่ว่าครูปอยซื้อไว้ ไว้ให้เด็กๆเพื่อได้ฝึกอ่านแล้วน่าจะได้ใช้อาทิตย์ถัดไปนะคะพอดีครูปอยก็จะเล่มเล่มเล่มอ่านออกเขียนได้นะ อ่าแป๊บนะคะ ญาติไม่รู้จะชัดหนูหนูเปล่าอ่า อ่ะคำแรกเลยเนาะเด็กๆอ่านตามครูปอยเลยนะคะ ชัดไหมเอ่ย ปูขาเก เซ ไปมา กาละแม แห่มีรูดูจำปีมีจำปา ลาตัวโต โคตัวดำ ทำนาบัว หัวใจเรา เหามีเยอะยังจำสระเออได้นะคะเลอะเทอะนะ มะละกอ รออะไร ใบตำแย แกแลดู ถูขาลา มาพอดี ปีระกา นาลิลอจุลาเสียงเหมือนลอลิงนะลูกเพราะนั้นลิ้นไม่ต้องกระดกนะคะนาลิกา พาไปเฮ เวลาทำ กำมือที สีเทาดำ กำไลอ่ะกำไลเหมือนกำไลข้อมืออะลูก ใช้สระไอไหมมาลายนะคะกำไลมือถือมะเขือ เรือสำเภา ภูเขาไฟ ไถนาดี ตีผัวสระอวจำได้ใช่ไหมลูกตีผัวผัว ยั่วโมโห โคคือวัว ผัวและเมีย เจียระไน ไหกะปิ สิรานี คำว่านีคำว่าศิลานีใช้นอเนนสระอีนะลูกอ่า อาสาธรรมขำอาแปะ แกะลำไยคำว่าลำไยใช้สระไอไม้มาลัยนะคะลูกถ้าห่วงใยอะไรที่ผูกพัน นะคะใช้สระไอไม้ม้วน ได้ไหมเหมือนน้ำไหลอ่ะใช้สระไอไม้มาลัยมันไป ออกไกลๆตัวเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บอกว่าห่วงใยใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ หลงไหลอีกคำหนึ่งเนาะอ่าคำว่าหลงไหลใช่ไหมลูกมันผูกพันกับจิตใจใช้สระไอไม้ม้วนเนาะในโถยาลาขาเก เทดูสิอ่าสอเสือสระอิสิ ปิตุลา งาดำดี มีสุลา อ่า นะคะเดี๋ยวครูปอยถ่ายหน้านี้ไปให้เด็กๆได้ฝึกอ่าน ด้วยนะคะอันนี้ไม่ต้องส่งคลิปมาเนาะมันจะลำบากจะต้องไปปริ้นไปอะไรไม่ต้องเอาอ่านได้เฉพาะที่ อ่านง่ายๆไม่ต้องไปเสียขั้นตอนในการปริ้นเดี๋ยวเด็กๆจะได้ได้อ่านนะคะเมื่อมาโรงเรียนแล้วนะคะ ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ เดี๋ยวครูปอยจะส่งคลิปเพลงของมาตราแม่กอกาไปให้นะคะ แล้วเด็กๆก็จะได้คุ้นชินกับกับคำในคลิปวิดีโอ นะคะ หน้านี้เนาะแล้วก็บัตรคำนะ อย่าลืมเนาะคำว่าผ้าไหมใช่ไหมคะที่ครูปอยบอกกับคำที่มันมาเอ่อเรียกว่าเป็นอักษรควบ รอเรือลอลิงวอแหวนนะคะอย่าลืมเนาะพวกนี้อยู่ในมาตราแม่กอกาหมดเลยเดี๋ยวจะถ่ายลงไปให้นะอันนี้เป็น คลิปพิเศษนะคะสำหรับการเริ่มเรียนมาตราตัวสะกดเนาะบางคนนะคะขอโทษนะ บ้านครูปอยนะอาจจะเรียนจบไปแล้วหนูได้ทบทวนอีกรอบนะคะไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจเลยยิ่งครูปอยพูดอีกเรื่องเดิมที่หนู เคยเรียนไปแล้วถ้าหนูตั้งใจฟังอีกมันก็จะทำให้หนูเนี่ยความจำเนี่ย ยาวนานนะคะเราฝึกฝนบ่อยๆเจอคำ หนึ่งคำเราต้องรู้แหละมองออกเลยว่ามันอยู่ในมาตราใดวันนี้เป็นการเริ่มเรียนครั้งแรกก็คือมาตราแม่กอกาและตัวอื่นๆที่ที่หนูอาจจะ ไปสะดุดตาว่ามันเอ๊ะงองูสะกดอยู่ในแม่อะไรเนาะแม่กงวอแหวนสะกดแม่อะไรแม่เกลอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราได้แล้วเราไปโรงเรียนเราไปเล่นเกมกันนะคะสนุกสนุกนะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนด้วยบทเพลงสนุกสนุกมาตราตัวสะกดนะคะ
ตัวสะกด
เดี๋ยวนะ
ช่องชาวีคีเดวิลี่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวส่งไปให้ดูด้วยคลิปนี้นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง มาตรากอกากันนะคะ
ช่องชาวีคีเดวิลี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง มาตรากอกากันนะคะ มาตรากอกา คือ ตรากอ
เริ่มจะได้เรียนพวกนี้นะคะ
เต่า
วิลลี่ ช่องชาวีคีเดวิลี่สวัสดีค่ะ
โอเค